สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอน พบพอกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือน อีเสี่ยว
เขา
มาเจออีเสี่ยวพี่น้องเลย เฮ้ย มาหยัง
อุ้ยเองก็มาสวยงาน
เหมือนมานั่งให้กำลังใจติ
เป็นให้ให้ทุกอย่างพี่น้องเป็นได้ทุกอย่างทั้งสวยงานทั้งให้กำลังใจ
เป็นเด็กล้างจานได้ไหม
อืมล้างจานก็ได้
ก็แล้วว่าคิดนัก
ได้คือการล้างจานก็พี่น้องเอ้ยได้ทุกอย่าง
ล้างจานในซาปุยเด้อมามาน้ำลังเนาะสุย
วายเซตบาทเลยโซเชียล
ก็ได้
ใครมานำหลังใครก็นั้นเมื่อนั้นเยอะที่มาแต่เช้านะ
น่ะเครื่องเนี่ยบาทนี่
ใช้บอลนี่ว่ะ
ล้างจาน
ยังบ่แล้วอยู่ฮะนะ
ก่อนล่างก็ได้ได้รอบหนึ่ง
อันว่าว่าข่อยมาน้ำลังข่อยมาข่อยบ่เห็นเจ้า
โอ้ย เขามาจากแต่สิบรอบแล้ว
อ้าวแสดงว่ารอบแรกอะนะรอบนี้จะมาน้ำลังข่อย
มารอบเดียว
ไอ้หำ เบิ่งมาแล้วล่ะ เราคนนอนนอนน้ำคน
กำลังรวนเนื้อหมู
สวัสดีได้พี่น้อง
สปีได้
คนเดียว
คนเดียวบ่
เดียวแล้วว่าเขา
สบายดีจ้า ยังทำแบบคนเดียว คนเดียวแล้วก็ไปก่อนค่ะมัน
อบ
มันยัง
เอ้าก็ว่าเสียตักแต่
อบหมูนี่นะซิมแล้ว
ทีมอยู่วังหันนี่แล้วเอาน้ำปลาลง
ก็ครัวสมอไปครัวจะกระซ้ำบ่ไหว
รุ่นไหนที่ชื่อตีกันเลยนี่
ยอมไหม ตีนะ ยอมแหละยอม
ยอมบ่ตี
คนกับบ่หลายปานใดเนาะ
ไหมหมอเลย
บ่จักแล้ว
นั่นเฮ้ยเอามามันช่วยอะไรเอามาใส่ไว้ตักใส่ไว้ โอ้ยจองก็ได้เนาะบ่ได้พอได้ใส่ใส่สุด พอแล้วเว้ยทำไมแล้วน้ำ
พอเลีย
แล้วน้ำหมูมันก็ออกมา ไปจ้างเขา
ตั้งรวนเนื้อหมูพี่น้องหรือว่าขัวเนาะภาษาบ้านเฮาก็
บ่ได้ซื้อ ท่านได้ซื้อ แคบหมู
แม่ครัวก็
แคบหมู
หกเจ็ดคน
แล้วนี่เองมาอีกเธอเธอรับโซโซตดเอ้ยอินเลยให้เผาให้เนียนให้น้องผัดมาผัดเบิด
อันนั้นใด
ก็นี่เด้ในหมอนี่เด้เผา
คือว่าให้เผาเสือเอื้อยกับเผาลงหัวเห็ดไม่ได้เลย
เขาให้เผาน้ำไปให้เผา
ปรุงกำลังอะมันไข่
ให้กินเผาบ่อาทิตย์
แซ่บบ่ตำมะฮุง
สองห่วงบ่ได้ใส่ที่ละหน่อย
กิน
อ้าว
ชิม
กำลังซิมยังบ่ฮู้เรื่อง
เขาเสียเขาใจ
สาวรจนาพี่น้อง
คนได้แต่งคนนั้นแต่งเลย
เ
ผู้ได้แต่ง
อ่า
เราก็จะสรุปว่าการลงทุนเฮามันเป็นอะไรมันสิได้กำไรบ่มันสิพอคืบหน้าคือมันบ่ได้มันลุกแล้วเนาะมันสิคุ้มปากกูบ่เขามันซื้อเขาเด้แต่บ่ซื้อก็ตามเท่าไหร่เรื่องมันเฮา
อ่าเท่าไหร่ อ่า อ่า
เหลือจากการลงทุน ถ้ามันลุกลงถอย
ถอยแล้ว
อ่า
ติดอย่างไหม
อืม
แซ่บบ่
แค่แบบจะจ้างแล้วฮะ
เออ
เออ เขาเป็นเนาะ
เฮ้ยตัว
รถเกลือยังอยู่ไกลบ่
แหงก็เอาก่อนมู
เฮ้ย
รถเกลือยังอยู่ไกลอยู่เดี๋ยวนี้
เกลือมัน
ยังมาบ่ฮอด
รถน่ะอยู่ใกล้ค่ะเกลือน่ะอยู่ใกล้
อืม
บ่ได้ใกล้จะดีฮะ บ่ได้ยากเลยเดี๋ยวนี้
มัน เขามาไปหาหมอ
พอบ่
จาง
เอามาสิชิมนี่
มันนัวอยู่มันอันนั้น
ถ้วยหนึ่งบ่
อืม
ถ้าเรากินตำบักหุ่งก็เวลาเติบมันยังบ่ฮู้รสชาติอยู่
จางหมูจางเข้มหมูเข้มหมู
หัวห้องมากินก่อนเนาะจงเมียนแต่จาง
มันมันบ่ได้มัน
เข้มนะเฮ้ย
โอ้บ่ได้ตั้ง
เข้มระบบไปกินเลยได้
บ่แล้วอย่างนั้นแหละยามพ้นเนาะ
หลายคนได้บ่มีแต่หาผู้เดียวได้
น้องเขาหางาม เฮ้ยกูว่าน่ะร้อยใจมันเสื้อหนานี่
หามบ่ได้แล้วบัดนี้ยิกลงเลย
บ่ทันแล้ว
เติมเกลือว่าซั่น
พอดีแหละเฮ้ย
พอดีแล้วมันแขนตัดพอดีเลย
ลืมแล้ว
นะยัง
คันในคนน่ะเกลือออกไปทางอื่นแน่
ตัวนี้ได้บ่คาร่นบ่
ตัวน่ะ
อืม
ขับรถนี่ไม่เคยตัวมีจอง
เว้ย
มันอันนั้นได้ได้นี่
เตรียมเด้อ
มันสิได้ได้ได้นี่
มันมันตุกมัวตุกกว่า
กำลังเหนียว
เราคนเดียว
เจ้าหูท่านกินแล้วก็ลงเลย
เอาซ้ำนี่เป็นยังมันจากนานเบิด
เนาะ
อือ
เกี่ยวตอน
โอ้ยก็เฮ็ดเฮ็ดเป็นแซ่บว่า
ผู้ดีปวดกราม
หญ้าจะได้เบิดแหละ
เออ ทอดจนบ่ทัน
ว่าเลยนะอย่าทอดอย่าทอด
มันบ่ทันกัน
บ่ทัน
มันบ่อิ่มก่อน
ต้องเอาแบบนี้นี่
ทอดแล้วทอดบอกกรอบน้ำแข็งมากกูกินกูมันหยำกูถิ่มให้มาน้ำ แข็ง
แต่พอมันจะเบิดไว้แล้วสั่น
กูอยากแล้ว
กินแบบแบ่งปัน
เขาแล้วที่ที่มาให้ร้านทอด
ยินบ่ ฮะ
เฮ้ยตัวมาอยู่คืนนี่เสี่ยว
ยังก็ บ่อยากได้ยินนี่บ่มีสัญญาณ
เองเราอยากมาก็บ่ได้มา เอาลูกถ้าแม่ออกบ้านน้องแต่เด้เมื่อคืนนี่ พาแม่ใหญ่ไป พอน้องเดือนน่ะมา
ไปไหน
มันบ้าน
บ่มีสัญญาณเลย
พาพี่น้อง พาพี่น้องเขามาเบิ่งทางใน เสียลงเมื่อนี้บ่
มื้อนี้นะมื้อนี้แหละ
เออ
บ่ายโมงสองโมง
แม่เพิ่นซื้อหยัง น้อยเนาะ
ภาพน้อย
โอ้ย
เกิดมือเดียวกันกับอีหมูบ่ มือเดียวกัน
แม่ก็ทำใจบ่ได้พี่น้องเอ้ย
สาธุมันบ่มีอีหยังสบายดีพี่น้องก็จะกูทุกคน นี่แหละ
แต่งพระเวท
แต่งพระเข่าพระเวนให้ผู้ตาย
กำลังแต่งพระเวนพี่น้องเอ้ย เนื้อผ้าขาวให้กินเนาะ
โอ้ไป ไม่ได้นำที่ไปหรอ
ไปแล้ว
เข้าไปเลย
ไปแล้ว
น่ะมา
มันก็เอิญอีหยังป่านี่
ใช่
นี่ ถูกอันนี้นะเตรียมเห็นยัง
ไปป่าเตรียมไปป่า
อันนั้นเด้ก็เป็นดอกไม้จันทน์บ้านหาบ้านถ้าผมจะเอิ้นดอกไม้จันทน์บ้านเฮาผัดธูปผัดเทียน
เออ คือ
จะหยุดไปจะหยุดไปเอาหนัง
เออ
เทียนดอกไม้ เขาเฮาบ้านเฮาบ่ดอกไม้จันทน์เด้
อันนี้พระเวนฮีตข้องประเพณี
มาสุก มาสุกมาสุกมาสุก
ฮีตข้องประเพณีลาวพี่น้องเอ้ย
มีของกินมีของหวานของคาวเนาะ
อืม มีของกินของหวานของข้าวมีเบิดแต่ง
มีหยัง ให้อยู่ให้กิน
เราได้จักปีแล้วบ่อายุแล้วนะ
อันพุทธอันนั้นเดือนสามเป็นสามสิบ
เออ
สามสิบปี
สามสิบปี
สามสิบปีสามสิบปีสิย่างเขาเนาะ
น้อง
สามสิบปีอย่างเขาถึงเหาะ
เออ
เออ
เดือนสามนี่ก็บ่ได้เป็นสามสิบ
แล้วเป็นโรคอิหยังบ่
ปอด
แล้วเป็นปอด
ปอดนี่แหละ
เป็นปอดเป็นบวมบ่
อืม
แบบบ่ได้ออกกำลังกายเนาะ
เออ
อืม
สังขารนี่แหละ
เดือนแหละมันสิโซ่มือนี่มือว่างแต่เป็นมาเนี่ยผู้ที่สามเดือน
เออ
สามเดือนสี่เดือนย่างเขา ก็เรืออดเรือทนเรือแห้งทนบ่ได้ก็ไปเท่านั้นแหละ
อืม
มันเจ็บมันปวด
หากะสามสิบปีเนาะ
สามสิบ นั่งลงนั่งลง
หลานชาย
หลานชายเพิ่นหายว่านนี่กิ้งเสือเรื่อยๆอยู่แถวนี้
เออ
เออ
หายเห็นหูลุงหาย
น้อยเอ้ยน้อยเอ้ยมากินข้าวเด้อลูกเอ้ยนี่แหละเต็มพระเวทนะให้แล้ว
กิ้งเสือเรื่อยๆเห็นหูลุง เพิ่นห้องลุง
แต่พระเขาพระหน้าไปกินมาลุงหลับจับเอาเด้อให้ได้อยู่ได้กินได้อย่าหอจะหิวได้ตู ป้าให้กินเต็มอิ่มแล้วนี่มากินมามาโตหอโตหิวหลายแล้ว
อืม
มาได้อยู่ได้กินได้ลูกเอ้ย
ตามฮีตคองประเพณีพี่น้องตามความเชื่อ
เอา ให้ได้อยู่ได้กิน
อืมเขาไปเปลี่ยนอยู่กับลูกอืม
คนก็บ่อยากหลายปานใดเนาะ
โตอย่าเห็นแต่ป้าเป็นห่วงเป็นใยโตหลายเฮ้ยไปเกิดบนดีเสริมสุข มันสุขอยู่น้ำพอน้ำแม่นี่เอา
โอ้ยบ่ได้จักหยัง
อย่าและเด็กน้อย
เล็กน้อยเห็นอะไรเหยียบไปโลดมาแต่อยากไปบ่รู้จักหยัง
ทางนะคะ
รู้จักว่าอิหยังเป็นอีหยัง
จุดธูปให้ลูกมาอยู่มากินว่าซั้น ตามความเชื่อเนาะพี่น้อง
แม่เนาะ
พระประสาทประคมขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เบอร์เบอร์เขามาถ่ายนี่นี่ ถ่ายนอกนะแจ้งเขามาถ่ายนี่เบอร์ <laughs> ถูกแล้วก็ยังรออยู่เนาะ
หูนั่นเรือหูใบเดียวนี่แล้ว
อืม อืม
ในสมโนครัวจีก็ในสมโนครัวไปเพิ่นอัดไปขยายใหายบ่มีหูไว้
อืม
เอาเมียเป็นคนเมื่อเบิดอยู่บ้านเมียเพิ่นพุ่น
อืม
แล้วบ้านนี้หาหูใช้ก็บ่ได้หาหูใช้ก็บ่ได้แล้วไปคิดพ่อว่าโอ้ในสมโนครัว
เออ
ที่เพิ่นเอาเมียตั้งที่เพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นไปแลนเขาสมโนครัวเลยเอาเมียเพิ่นมา
ว่ายเฮ้ย
ก็เลยได้หูใบเดียวแล้วไปจีกเอาในหัน
อืม
ในสมโนหันไปอัน
กลายมาเมื่อวานนี้เพิ่นนั่งท่าจองพ่องอยู่ ไกลเนาะไปเอาก็ได้
ไกล
เบิดมื้อ
รถมือทางไกล
เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ ลาแล้วพี่น้อง คลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่กับสบายดี